จะถ่ายคนเยอะๆก็พอแล้วแต่ว่าถ่ายห่างๆหน่อยนะช่วงเนี้ย
อ่าโม
กรุณาปิดแมสด้วยนะครับ
เออไม่ได้
เอาไอ้ตัวมาแล้วเว้ยขนมแรก
เป่าให้หน่อย
ได้ได้ได้เอาเอาไว้มาหน่อยหมดเลยครับครับพี่รุ่นเอามาเอามาขนม
นี่เขามาถ่ายทำหรอ
นี่เขามาถ่ายทำเลยก็ถ่าย แต่นี่จะได้ออกทีวีแล้วมั้ง
ดังนะ
อืมไม่ธรรมดานะบอกก่อนนะ เอาพอแล้วนะครับโอ้โหเป่าทุกคนแย่นะครับ
ล้มหมด
จานเป่าทุกคนไม่ไหวมั้ง เอ้ยหยอดน้ำ <laughs> พอหยอดน้ำเสร็จแล้วครับออกเลยครับออกเลยออกด้านนู้นเลยนะครับ
เคาะเลยครับเคาะเลย
เคาะเคาะเคาะแล้วครับ ออกเลยครับ อืมออกเลยครับ
คนเลยครับ
เอาเลยพี่ถวายเลยครับ วันนี้เซ็นแล้วใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวมาถวายอีก
เดี๋ยวมาถวายอีก
ถวาย
อันนี้เท่าไหร่ครับ ถวายแสนหนึ่งก่อนก็
น้ำจิ้มน้ำจิ้มครับ
เดี๋ยว
ไหน
เดี๋ยวเนื้อมาทีหลังครับ
ใส่ใส่ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
งอ
กระเป๋ากระเป๋าไม่มีตังค์ตรงนี้ ตรงนี้บางครับบางกระเป๋าบางครับ เอาไปจ่ายสร้างโรงพยาบาลหมดเลย
สร้างโรงพยาบาลไปสี่สิบห้าล้านบาทนะครับ